สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับตอนนี้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องวันนี้พามาอัปเดตนะครับผมคาเฟ่นะครับผม อ่าตอนแรกว่าสิตั้งเป็นนาริตะคาเฟ่ครับพี่น้องก็เลยว่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นชื่ออะไรนะครับผมเพราะว่า ก็ไม่อยากไปซ้ำเพื่อนเพราะว่าสาขาหนึ่งมันอยู่อันนั้นแล้วก็เลยว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่อาจจะเป็น โตเกียวคาเฟ่หรืออะไรที่แบบว่า อ่าดูแบบว่าใหม่ๆดี นะครับผมเพราะว่าน้องนาริตะก็ใช้ใช้ชื่อนาริตะเยอะแล้วใช้รูปเยอะแล้วก็เลยเอออาจจะลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูนะพี่น้องอัปเดตนะครับนี่คือคาเฟ่ใจกลางเมืองอุดรธานีที่จะเห็นเร็วๆนี้ตางานตาแน่นอนครับพี่น้องโตเกียวโตเกียวโตเกียวพอดีไม่ใช่โตเกียวสินึกก่อนแต่ว่าหน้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 าป้ายมันเป็นนาริตะไงแต่ว่าพอมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องราวหลายๆอย่างมันอาจจะต้องเปลี่ยนครับพี่น้อง
โตเกียวคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท
เออ
โอ้ ดีเลย
อันนี้อยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีแบบในเมียงในเมียง โอ้ยสูงมากโอ้ยของเราใหญ่เนาะ
แมน
เนี่ยตามแบบเลยนะครับ อันนี้อันนี้ตามแบบที่เรา ออกแบบไว้เลย นี่ข้างในอันนี้ห้องครัว เพราะว่าเผื่อมันมีอาหารมีพวกเซอร์ไพรส์อาหารนี่ไง
รีสอร์ทไง
ใช่ไหม คุณกันที่ชั้นสองใหญ่มาก หรือว่า หรือว่าเราจะนอนอีก
ฮะ จะไม่เป็นบ้าน
เอาอันนี้คือโล่ง
เอามันเป็น
มันเป็นโถ
มันเป็นชมวิวนะ ไม่หนึ่งใหม่ จุดชมวิว
ทำกันสดๆร้อนๆเลย
ใช่
สองคู่ไหม
อันนี้ชั้น
สีทองเหรอแบบไหน
สอง ชั้นสองครับพี่น้อง
สีทอง จะห้ามเลย
อุ้ยทางร้านมันใหญ่มันใหญ่กว่าที่คิดนะ อันนี้ชั้นสาม ชั้นสามครับพี่น้อง
กว้างแฮง
ว้าวแต่มันดูมันดูเหมือนแคบแล้วเวลาดูจากข้างนอก
ฟ้าคาเฟ่สามชั้น มีที่ไหนนี่ มีที่นี่แหละ
ใช่ จะมีแบบน้ำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในเมืองอุดร
เรียกว่า
แล้วก็เป็น signature ข้างบน แบบว่ากลางคืนจะมีแบบกลางคืนจะมีแบบ ดื่มไวน์ดื่มเบียร์มีบริการหมดเลยข้างบน จริงๆแต่ระวังมันสูงอยู่ไกลๆเรื่องของท่านว่าท่านมีว่าท่านมีไหว
ฟ้า มันขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวลงไปซิ่งแง่แก่เลย ได้อันนี้เป็น อันนี้จะเป็น ดาดฟ้าพี่น้อง มาดื่มมา drink ได้มุมนี้ดื่ม drink ได้เลย
ขาสั้น
อย่าไปไกลเดี๋ยวมัน <laughs> มันตายได้
ซองเบิงซองเบิง
เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศอันนั้นอันนั้นสนามบินเครื่องบินจะขึ้นลงตรงนี้เลย มองในเป็นวิวมองเครื่องบินขึ้นลงตลอดพี่น้องให้มาเวียนตอนนี้มาขึ้นบะหู
อย่ามาไกลกันเนี่ยไป
ไปยัง
ความดีเป็นวิวดีจักหน่อย
ห้องอะไรก็สู
รีวิวแบบเสี่ยงตายมาก
ใช่ ซอยทำเลทองซอยเนี่ยแพงที่สุดในเมืองอุดรแล้ว
หลังราชภัฏไงมันมันเลยแพงเพราะว่ามีเด็กนักศึกษาเยอะ
อันนี้ติดติดติด ติดมอแล้วนี่มอแล้วมอมอแล้วพัดแล้วนี่ อาจจะเป็นห้องเป็นห้องแอร์ อาจจะเป็นโซนบาร์
บ้านอยู่นี่ไง
บาร์คืน แล้วก็เป็นแบบ จิบไวน์จิบ drink มีดนตรีสดให้ฟังเบาๆเด็กกีตาร์ทุกซองถึงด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 ึงเปิดบาร์กีตาร์แบบนี้
ไม่มันเสียงดังมันจะขึ้นข้างบน
เอาก็เบาๆแหมหรือว่าพวกซองชั้นสองมีเก็บเสียงไง
เอาไปห้องเก็บเสียง ให้กูปิดมาละ
มีแหม พวกซ่องมองนี่แหมมองมองมุมไหนบอ มุมนั้นแล้วก็เป็นดนตรีสดแบบ
เออ อ๋อหันมาหันหน้ามานี่
ตึงพวกตึงแม่เราก็พบกันนั่งอยู่นี่ เราก็ชอบมันตรีสด
ต้องต้องมีจอถ่ายถ่ายถ่ายลงไปข้างล่างด้วย เหมือนเหมือนเออมันร้านมันร้านเขาทำไหนไหม
ข้างล่างนั่ง แล้วก็ข้างบนก็ดูได้เป็นจอเล็กๆแบบหรือเป็นลำโพงน้อยๆที่แบบว่าส่งเสียงไปแม่
เออ แมน
ที่เล่นสุดแล้วเนี่ย
แมน
เล่นโซบะเกิดเที่ยงขึ้นขึ้นจบ
ลำโพงทั่วตึกเลยก็ได้ดิ ให้ให้ได้ยินทั้งหมดไหม
ฝากด้วยนะครับพี่น้องเฮาสร้างเมืองอุดรเฮาเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็สิได้เปิดร้านนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วอาคารเสร็จแล้วเหลือแต่ตั้งปูกระเบื้องทาสีกระจกแต่ว่าตัวโครงสร้างนี่โครงสร้างค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับ
แข็งแรงอยู่นะโครงสร้าง สมบูรณ์แข็งแรงสวยงาม
แต่อันนี้อาจจะเป็นมุมแบบ signature ถ่ายรูปเลยตรงเนี้ยเพราะว่าเพราะว่าสีแดงมันเป็นแบบหลุยแล้วก็ ใครมาก็อีถ่ายรูปนี่แม่
เออ
จากระเบียงกระจกอันนี้เป็นกระจกแล้วก็ถ่ายรูป
ไอ้โคมไฟที่มันหย่อนลงมาเป็นสวยๆใหญ่ๆ
ใช่ผมละ
เออ แสง
ตาย ไก่ไปตาม
ได้แล้วครับ
ไปแล้วเอ้า
อีกไม่ดีอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เดินไฟอีกทีนึงครับ เดินไฟอีกทีนึงก็เสร็จแล้วทุกคน เดินระบบไฟฟ้าสามสันหลายสัน เดี๋ยวพี่น้องปักหมดไปเด้อซอยจิตรคามนะครับผม แต่ว่าแต่ว่าก็เดี๋ยวชื่อเรามาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นชื่ออะไรครับเดี๋ยวเราจะให้ เอฟ ซี โหวตชื่อช่วยกันเลยครับทุกคนว่าที่นี่ควรจะเป็นจุดจุดจุดคาเฟ่อะไรนะนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ
ไอ้พวกนี้เบิ่งได้ปะ